วิดีโอนี้สนับสนุนโดย Enhance Ceramic Pro เชียงใหม่ ฟิล์มลามิน่ากับ EVme สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Leapmotor บี สิบ นะครับ ผมคิดว่าคันนี้นะมันคงจะเป็นรถที่มันดีสุดนะครับ ที่ราคาประมาณ แปดแสน บาทที่เมือง Thai นะครับ เออโอเค แต่ว่าเราพูดถึง Import อันนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นนะครับ แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่ามันมีที่เยอะแค่ไหนนะครับ เราจะเอากล่องกล้วยใส่ในนี้นะ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะเช็คข้างหน้านะ มันมี frunk ไม่ใช่เหรอแต่มันใหญ่แค่ไหน โอเคอ่ะมันมี frunk นะครับ แต่มันไม่ค่อยใหญ่ แล้วก็เออเราต้องยกฝานี่ขึ้นเองนะครับ แต่ว่า โอเค มันไม่มีอะไรปิดฝุ่นอะไรเข้ามาได้ใบไม้อะไรเข้ามาได้นะครับ อืม แล้วก็ข้างบนนี่ก็ไม่มีอะไร rubber seal อะไรปิดให้มันแน่นนะครับ แล้วก็ใช้ดูนะว่ามันมันใหญ่แค่ไหนก็โอเค ไม่ <laughs> ไม่ได้ใหญ่นะครับว่าก็คงจะเอาของอะไรสายชาร์จหรือว่าอะไรของเล็กๆใส่นี้ได้นิดหน่อยนะครับ มันก็ไม่รู้แล้วครับ ดีไซน์นี่เขามาจาก Porsche แม่งมันก็คล้ายกันนะครับ หรือว่าไม่เหมือนกันมั้งเกี่ยวแต่ว่าปุ่มเปิดนะครับมันไม่อยู่ข้างล่างนี่เหมือนคันอื่นนะครับ มันจะอยู่ข้างบนนี่นะ แล้วตอนตอนผมจอดในโรงรถนะ กลางคืนแต่เฉพาะกลางคืนแต่มันมืดตึ๊บนะนะ ผมก็แบบกดไม่ถูกว่าปุ่มมันอยู่ไหนนะครับ มันอยู่ที่นี่นะครับ มันไม่อยู่ในนี่หรือว่าอะไรในโออะไรเหมือนคันอื่นนะครับ มันต้องกดที่นี่นะ ก็ต้องรู้ว่ามันอยู่สักที่ไหนนะครับ นี่มันก็มีมอเตอร์นะครับ top spec นะ เปิดประตู แล้วท้ายหลังนี่ก็ไม่ใช่จะใหญ่มาก แต่ว่าเราเอาฝานี้เปิดได้แล้วก็มีที่อีกเยอะเลย ฝั่งนี้ก็มีไฟนะครับ แล้วที่นี่มันก็ใหญ่กว้างดีนะซับวูฟอยู่นี่นะครับ แล้วก็มีตะขอฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้มันมีโฟมที่มันอาจจะเอาออกได้ แต่ว่ามันมันจะต้องหมุนอันนี้ออกแล้วผมก็โอเค ถ้ามันอยู่อย่างนี้นะครับ เออเมื่อกี้นะครับผมใส่ได้เต็มแล้วนะ แต่ว่าคราวนี้เราจะใส่ทีหนึ่งมันมันใส่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะมันแฟร์นะ ตอนเรา test ที่นอร์เวย์นะครับ เราจะมีกล่อง สามกล่องนะครับ ที่มันเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ เราก็จะใช้กล่องนั้นนะตอนเราจะลองฟิตในนี้นะ แต่ว่าเราไม่มีกล่องเล็กที่นี่นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเมือง Thai เราน่าจะเอากล่องเล็กมาสามอันมันจะได้แฟร์นะครับ กับนอร์เวย์ แต่ว่าตอนนี้นะมันเกือบจะปิดได้แล้วนะ แต่มันมันใหญ่ไปนิดหน่อย แต่เมื่อกี้นี่ผมยัดยังไงก็ไม่รู้นะ มันก็ปิดได้นะ <laughs> ก็มันเป็นกี่กล่องหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็เท่ากับรถคันอื่นที่มันไซส์พอๆกันนะครับ ก็ดีนะครับ โอเคเหมือนทุกทีนะครับ เราก็จะยัดใส่เต็มนะครับ ผมจะโชว์ให้ดูอย่างนะครับ นี่นะ อ๋อโอเค กล่องที่มันอยู่ล่างสุดนะครับ เราเอาวางได้นะครับ ปกติเราจะต้องตั้งนะ แปลว่าอันนี้นะครับมันมีที่ไว้ขานะเยอะมากเลยนะครับ ก็ ดีมากนะสำหรับรถที่มันแค่ สี่จุดห้า เมตรเนี่ย แล้วก็ คันนี้มันก็มี sunroof นะครับ แล้วก็เลียงได้ขึ้นไปถึงหลังคานะครับ โอเค because we're in Thailand เพราะว่าเราอยู่ที่เมืองไทย then we need to count in Thai เราก็ต้องนับภาษาไทยนะครับ แล้วก็ A B C always be charging on solar.
หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อันนี้ดีมากนะครับ ดีกว่า บี วาย ดี Atto สาม ดีกว่า เอ็ม จี เอส ห้า นะครับ ดีกว่า Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด ฮะ โอเค เท่ากับ Jaecoo ห้า แต่นั่นมันจะสี่เหลี่ยมกว่านะครับ โอเค มันถูกกว่าแล้วนะ แต่ว่าคันนี้มันก็สบายดี ดีชาร์จดี วิ่งได้ไกลนะครับ แต่ก็ยังมีที่ไว้ของเยอะมากเลยนะครับ ว้าว ก็แปลว่า บี สิบ นี่ is the best นะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ